เมื่อเช้าฝนตกบ่ครับ
หืม
ฝนตกบ่ครับ อยู่นี่ฝนตกบ่ครับ
ไม่
อ๋อ ไม่ตก อยู่ในหมู่บ้านตก ตอนนี้ก็ครับ ได้แค่นี้แหละครับ ช่างแล้วครับ ตอนนี้ทำการชั่ง ตอนนี้น้ำกำลังไหลหลาก
ใส่ฟ้าเล็กๆ
น้ำยางไหลหลาก ไหลเป็นทราย
3230
อ๋อมีคนงานน้อยมาด้วย
ยกมือหน่อยยกมือสองนิ้วไปใส่ให้นู่นน่ะใส่กล้อง สวัสดีค่ะหน่อยดิอีกฟ้าเล็กๆเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
เร็วนักเรียนน่ะต้องสวัสดีค่ะสิ30
เอาวันนี้ไม่ไปโรงเรียน หยุด
เขาบอกเขาไม่สบายพูดเสียงใจเลยเนี่ย
ไม่สบาย
ไม่กิน
ไม่สบายการเมือง
26 24
สวัสดีจ้า ตอนนี้ก็ ขายยางครับ มาดูกันว่าจะได้กี่โล ครึ่งต่อครึ่งครับ น้ำยางไม่ค่อย น้
3129
ำบ่ค่อยหลายน้ำเลี้ยง
ไหน โอ้ยแต่ก็ยัง
โอ้มาอีกคันบักเน่วะ
เอาถือไว้ก่อน
โอ้เกือบโค้งมาบ่ได้ อีกคันนึงมาแล้วครับ
ข้ามมาแล้ว
แดดมาแล้ว แดดมาแล้ว แดดไล่แล้ว ยางแล่นนี่แล้วครับ โอ้ติดกันดีทับวะ
42
42
ครึ่งโลหน่อย ได้ไหม เอาไป
35
ไหนอะ ไปอีกวะไปอีก ไปเลยพี่โชคเอารถเข็นออกให้ท่านหน่อยลูก38
38
มาเลยเลยยาวมา เองมาเองอีกหน่อย
35 36
หน่อยนึง เพิ่งตกนะเว้ย
เรียบร้อยครับ
ทิ้งไหนทิ้งลูกเลี้ยงเมียเหรอ
ทิ้งเมียแล้ว
อ้าว ลูกทิ้งเมียหาใหม่สิ
แม่
มันที่บ่คือเก่า
มัน
มันไม่ได้ดวงใจได้ปะเนี่ย
ขอบคุณครับ
มันได้ดวงอย่างแล้ว
ดวงสวย
ดวงเฮงหรือดวงซวยมัน
สามห้าเข้ามี ไปเลาะไส้นี่เด็กเสียงหนึ่งไม่ได้ได้ไหม เนี่ยละคร ได้ละคร